Bravo ให้ความรู้ Bravo ให้ mindset ที่ดี Bravo ให้ประสบการณ์ที่ Bravo ประสบความสำเร็จ และอาจารย์เต้ยก็ไม่เคยที่จะกักความรู้ เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าอบอุ่น มีพลังที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อออยนะคะ ครั้งแรกเลยไปเจอเพจ Facebook ใครเทรดทองมากองตรงนี้ เจอโค้ชก๊อฟพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเทรด ก็เลยสนใจ แล้วเข้ามารู้จัก Bravo ครั้งแรกที่ฟังอาจารย์เต้ยพูดคือประทับใจมากนะคะ ประทับใจเรื่องของการให้ mindset การให้ความรู้ การแชร์ แล้วอยากจะแบ่งปันให้กับทุกๆคนได้มีความรู้แล้วเป็นอาชีพของของทุกคนได้นะคะ สิ่งที่เลือกเรียนที่ Bravo เป็นเรื่องที่เราประทับใจครั้งแรกที่อาจารย์เต้ยพูดถึงเรื่องของการแบ่งปัน พูดถึงการอยากแชร์ความรู้ อยากแบ่งปันความสำเร็จ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนสำเร็จในการที่จะมาเป็นเทรดเดอร์ครั้งนี้ค่ะ เป้าหมายของพี่นะคะคือต้องเป็นเทรดเดอร์ที่เก่ง เป็นเทรดเดอร์ที่แชร์ความรู้แล้วก็แบ่งปันเหมือนอาจารย์เต้ยหรือว่าโค้ชทุกๆคน ก็ฝากถึงทุกคนนะคะที่กำลังมองเรื่องของการเทรดนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมหรือว่าเป็นอาชีพหลักนะคะ อยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวกับการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ เพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สามารถทำงานที่ไหนก็ได้ เป็นอาชีพที่เราอยากจะทำงานตอนไหนก็ได้ เป็นอาชีพที่อิสระนะคะ อาชีพที่ไม่มีเพดานเงินเดือนนะคะ เป็นอาชีพที่จะสามารถแบ่งปันความรู้ให้กับคนรอบข้างได้นะคะ ขอบคุณค่ะ